โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่อง SmoothyteaGaming เราก็ขอมาแนะนำเกม Don't Shatter 2 นะครับ เกมนี้เราเคยลงเป็น short ไปแล้วเนาะ วันนี้เลยมาเล่นเป็นคลิปนะครับ ยังไงก็ใครไม่เคยดูสามารถไปหาดูกันได้นะ โอเค ก่อนเริ่มต้นก็ฝากกด like Subscribe นะครับ map นี้เรามีเป้าหมายว่าเราต้องพาไอ้กระจกเนี่ยผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปให้ได้โดยที่ห้ามให้มันแตกนะครับ มาเริ่มเลย อันนี้บิ๊กนำไปก่อนเลย พี่เป็นตัวข้างหลังบิ๊กนำตรงหน้าไป
ได้
เดินไปแขนยืดได้
บิ๊กดำด้านหน้าไป
ไปครับไปครับ อันนี้มันเป็นที่กั้น เราต้องรอมันขึ้นแล้วรีบไปเลยรีบไปเร็ว
โอเครีบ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 
ไปดิไปดิ ตรงข้างหน้านี้เราต้องรอให้มันไปทางซ้าย เอาไปก่อนเลยไป เราชิดนี่เลย
ไปไปไป
ชิดซ้ายชิดขวาไปเลย รออันนี้รอ ชิดซ้ายครับ ชิดซ้าย ทางนี้ ไปดิ เอา
เฮ้ยไปทางขวาดีกว่า
ไอ้บิ๊ก เอา เปลี่ยนใจทำไมวะ โอ้ ซ้ายซ้าย ไปเลยไปเลย ไปเลย
โอเคซ้ายซ้ายซ้ายโอเค
ไปเลย พี่ชอบเปลี่ยนใจอ่ะโธ่อันนี้คือดีๆ พี่อาจจะตกได้นะบันได เราต้องเกาะขอบเอ้ยเอ้ยเอ้ย มุมกล้องกระตุก ไปเลย ไปเลย ข้างหน้ามันมีทางที่แตกด้วยนะครับ ระวัง
ให้บิ๊กกระโดด
ล่อง อันนี้ต้องกระโดดก่อนปะ
กระโดดปุ๊บ
อ่ะ บิ๊กเตรียมไปนะ 1 2 3ไป เฮ้ย
โอเค
บิ๊กต้องกระโดดไปก่อน กระโดด
กระโดดปุ๊บ
1 2 3 กระโดด โห แขนยืด อันนี้ต้องบิ๊กไปก่อน กระโดดเลย 1 2 3 กระโดด
สองสามกระโดด
พี่จะกระโดดนะ กระโดด เอ้ย
อุ๊ย
ได้อยู่ แผ่นไม่แตก อันนี้ผ่านยังไง กระโดดจากที่สูงนะ
โหอันนี้ต้องลงอ่ะ
ใช่ใช่มีความสูง บิ๊กกระโดดก่อนเลย 1 2 3 กระโดด
กระโดดปุ๊บ
อุ้ย เกือบแล้ว โอ้ ต้องกระโดดพร้อมกัน กระโดดคนเดียวไม่ได้ มันยืดนี่ใช่ป่ะ แขนมันดึง
ใช่เมื่อกี้มันยืด
ไปเลยครับ ไปเลย วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย บิ๊กวิ่งช้าไป วิ่งไปดิ ไม่ต้องหยุด
ไป
ไม่ต้องหยุด วิ่งไปเลย กระโดดข้ามเลย
กระโดดปุ๊บ
ไม่ต้องหยุด ไม่ต้องหยุด กระโดดข้ามไปเลย อันเนี้ย เดินยาวๆ อย่าหยุดบิ๊กอย่าหยุด
กระโดดข้าม
อย่าหยุด กระโดดไปเลย เอาบิ๊ก
เอ้าล่วง
บิ๊กกระโดดดึงกลับมา
อ๋อมันดึงเหรอ
ใช่ บิ๊กกระโดดดึงกลับมา เกิดไปเลย เริ่มใหม่ ไป
ไปเดินยาว
เอางี้บิ๊กไป
นะบิ๊กบอกกระโดดก่อน
โอ้โหไม่ใช่บิ๊กกระโดดก่อน มันจะหน่วงดิ บิ๊กต้องไปก่อนพี่พูด อ่ะ ลองดูดิ บิ๊กจะไปก่อนพูดได้เลย ลองดู อ่ะ
กระโดด
เนี่ย ไปก่อนพูดนิดนึง เน็ตมันหน่วงบิ๊ก อ่ะ บิ๊กต้องเป็นคนพูด
กระโดด
สวยละ
มีกระโดดทางนี้
เอ้ย มันได้ไกลเกิน ทางนั้นไกลกว่า
อ้าวไกลกว่า
ใช่ ทางนี้ใกล้กว่า ใช่ป่ะ
โอเคนะไปทางนี้กระโดดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
1 2 3 กระโดด เอ้ย อย่าผ่านได้ อ่ะ กระโดดเลย อันนี้ผ่านง่ายๆ อ่ะ อันนี้ต้องนับ
มีกระโดด
เอ้า ไปก่อนเลย ไปไป ไม่ต้องนับ มาถึงตรงนี้แล้ว เราต้อง stop ตามป้ายครับ หยุดรอก่อน รอดูมันกิ้งมายังไง มันจะเป็นรถสีแดงกิ้งมา แค่คันเดียวใช่ปะ
มันกลางกับซ้ายขวา
ใช่หรอ กลาง แล้วก็ซ้ายขวา โอเคเราต้องรอซ้ายขวากลิ้งมาแล้วไปนะ เนี่ยไปเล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 ยเร็ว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 ตรงกลาง
โอเค
เฮ้ยตรงกลางเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโอ้ยมีโดนรถชนแต่ไม่ตาย
โอ้ ไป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 ตรงกลางอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ถึงตรงนี้ไม่ถึง
โอเคไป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 
เออไปเลยมันต้องตะแคงด้านข้างเฮ้ยบิ๊กเดินช้าบิ๊กเดินช้า
ไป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  โอเค
บิ๊กเดินช้าเฮ้ยเดินเร็วหน่อยจะหยุดเดินหยุดหยุดหยุดทำไมอะเดินแล้วหยุดเดินแล้วหยุดอะ อ่ะไปทางนี้
ไปทางไหน
ทางนี้กิ่งไม้อยู่ทางนี้ไอ้บิ๊ก
โอเคโอเค
มันดูทางเลยมันเดินช้าพี่นำดีกว่าบิ๊ก
อ๋อมิลืมดูเดินด้านหน้า
พี่นำดีกว่าบิ๊กบิ๊กเดินช้ามากเลย
ได้
เดินหยุดเดินหยุดอะบิ๊กโอเคปะเดินเร็วๆหน่อย เดินเลยไม่ต้องหยุดเดินเลยไม่ต้องหยุดพี่แค่หาทิศทางอยู่เดินมาเลย ขึ้นมา อ๋อโอเคเขาบอกว่าตัวช่วยก็คือ อ๋อให้เราเดินบน zipline บิ๊กโอ้โหเส้นบน zipline เห็นปะเนี่ยอันนี้ยากมาก
โห zipline
ต้องเดินบน zipline ไกลมากโอเคกระโดดเดินตามมา
โอเคพี่บุ๊กเดินไปข้างหน้าหน่อย
เดินตามมาเดินตามมา เดินตามมาเรื่อยๆเดินมาดิเดินเร็วหน่อยแขน เดินช้าเกินนี้ก็ เดินเลยไม่ต้องหยุดเดินเลยเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆกำลังเดินอยู่พี่เห็นกระตุกกระตุกกระตุกหลุดนะ
เดินเลยบิ๊กเดินกำลังเดินอยู่ รอหน่อยรอหน่อย
อ่ะเนี่ยอ่ะรอหน่อยรอหน่อยอะไรของโอ้ มาตรงนี้เหมือนเดิมลูกกิ้งตรงนี้มันเป็นลูกตุ้มห้อยรอแป๊บนึง ทางนี้ขวาตามมาบิ๊กตามมา
เอ้ยขวา
ตามเลยตามเลยขวาขวาขวาอย่าหยุดนะอย่าหยุดอย่าหยุดขวาเลยอย่าหยุด
ขวาขวาขวา ขวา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 
อย่าหยุดอย่าหยุด มา ถึงจุดนี้ความยากมาละเดินยังไงอะ
อันนี้กระโดดคนละด้านวะ
อ๋อโอเค บิ๊กกระโดดกระโดดเลยกระโดดเลยบิ๊ก
กระโดด
1 2 3กระโดด
สามกระโดด
ช้าบิ๊กช้าไปบิ๊กฟังพี่
หนึ่งสองสามกระโดด
กระโดด ช้าโอ้โหเขาว่ากระโดดแล้วก็
หนึ่งสองสามกระโดด
กระโดดตรงกระโดดนะ1 2 3 กระโดด
หนึ่งสองสามกระโดด
1 2 3 กระโดด
หนึ่งสองสามกระโดด
เนี่ยแม่ง delay บิ๊ก
หนึ่งสองสามกระโดด
เนี่ย delay กับพี่เยอะเลยก็กระโดดบิ๊กอะ
หนึ่งสองสามกระโดด
อันนี้เดินตามไอ้แท่งนี้ไปเลยไม่ต้องกระโดดครับ มาขอบขอบเดินตามขอบไปเลย ไป
โอเค
มาตรงนี้คืออะไรวะ อ๋อเดินธรรมดาป่ะไม่มีอะไรเนี่ยไปดิ เฮ้ยอันนี้ไงเราถึง checkpoint ที่3 แล้ว
Checkpoint สาม
ไปวันนี้เราเคลียร์ให้ได้ไม่ยากว่ะเฮ้ย checkpoint 3แล้วเกมมีกี่ checkpoint เนี่ยมันมีโลก2มาแล้วนะแสดงว่าน่าจะไม่ไกลโอ้แตกเรียบร้อย
อ้าว ก็ต้นไม้หมุนได้เหรอเนี่ย
เกิดใหม่เกิดใหม่เลยได้ checkpoint 3ไม่เป็นไรไปอยู่ที่ checkpoint 3ป่ะเดินไป checkpoint 3เลย เอ้ากระจกของพี่เป็นกระจกใสแล้วพี่ไม่ใช่กระจกหินไม่เป็นไรกระจกอะไรก็ได้ป่ะเดินมาไอ้ตรงเนี้ยมันมีที่หมุนเดี๋ยวรอให้มันหมุนผ่านไปก่อนบิ๊ก
โอเคครับ
ปาวิ่งเลย ตามมา
วิ่งวิ่ง
บิ๊กตามมา ช้านะบิ๊กตามพี่เอา
ตามอยู่
หยุดไม่ได้นะกิ่งไม้มันหมุนเร็วมากต้องรีบผ่านไปเลย มาตรงนี้เราหยุดก่อน ตอนนี้เราต้องรอไอหินนี่มาข้ามมา ข้ามมาข้ามมา
โอเคข้าม
โอเคแล้วก็ต้องรอกระโดดข้ามกระโดดข้าม
โดดข้ามปุ๊บ
ผ่านเรียบร้อยอันนี้เป็นความสูงนิดหน่อยครับเราต้องกระโดดไล่ความสูงโดยการกระโดดจากอันเล็กไปหาอันต่อไปอีกตามพี่มา ค่อยๆตามมา
โอเคตามไป
ค่อยๆตามมา อันนี้เราต้องกระโดดข้ามต้นไม้กระโดดข้ามกระโดดขึ้นมา
กระโดดขึ้นต้นไม้
กระโดดลง
กระโดดลง
อุ้ยเกือบแตกอุ้ยเกือบแตก มาตรงนี้ก็เป็นเหมือนเดิมอีกแล้วไอ้พวกรถกิ้ง3อัน ไอ้พวกรถเนี่ยมันต้องใช้ยังไงนะดูก่อน
เราตะแคงข้างปะ
หล่อตะแคงข้างอ่ะลองดู ไปเลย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 เร็ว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 ไอ้บิ๊กช้า
โอเคโอเค โอ้ยกระจกแตกเอา
มันโอ้ช้าเกิน <laughs> โอ้เดินแต่ตรงนี้เลยถึงจุดเดิมแล้วตอนนี้รอก่อนรอก่อนรอบที่แล้วเราพลาดรอก่อนจะไปด้านข้างใช่ไหม อ่ะไปเลยไปเลยเร็วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใช่ครับ เอา
มันถึงแล้วบิ๊กมัน ไม่ทันแล้วรถมันกิ้งลงมาบอกว่า พี่บอกอะไรช่างเอาไงบิ๊กจะจากโอเคเอ้ยบิ๊กกดนั่นเหรอ
มีกดรีวาย
เอ้าเสีย Robux เหรอโอเค
มันมีไม่ได้เสีย Robux มีหนึ่งครั้ง
อ่ะเอางี้ใครนำ เอาไงไปไงเร็วๆพูด
หลัง
ข้างหน้าเราจะผ่านปะ
รถกิ้งแล้วเดินเลยปะ
เรียบร้อยข้างหน้าเราตายหนึ่ง หลังรถกิ้งคันไหนไม่เป็น10 คันเลยคันไหน
คันด้านซ้ายสุดเนี่ย
อ่ะเอา คันไหนเร็วเอา
คันต่อไป
คันต่อไปคันต่อไปกิ้ง ค่อยกิ้งทีละคันไป
คันต่อไป
ไปเลยเอา
โอ้เอาทำไมล่วง
ล่วงเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
อ้าว
มาละนี่ความพยายามรอบที่500แล้ว เดี๋ยวพี่น้ำบอกพี่น้ำไอ้ รอไป ไปไปเฮ้ย อยู่ รออีกคันนึงอีกคันนึงหลังคันนี้ไปเลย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 มาเร็วรอหลังคันนี้ไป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 โอ้โห กระจกทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
โห
ไอ้บิ๊กกระจกมันช้า
กระจกมันไปอย่างนั้นนะเออ
บิ๊กก็เดินช้าโอเคกว่าจะผ่านรถไปได้
บิ๊กเดินตามอยู่บิ๊กไม่ได้เดินช้า
อันนี้เดินตามทางครับเห็นทางตรงพื้นปะจะตกพอ โอเคว่าเดินมาเลยบิ๊กเดินของบิ๊กมาเลยเดินเร็วๆ
โอเค
แต่ช้านะบิ๊กเดินช้าพี่เดินไปเรื่อยๆนะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวรออย่างเงี้ยนะต้องมีคนหนึ่งไปข้างหน้าก่อนแล้วอีกคนหนึ่งตามหลังมา
พี่บุ๊กกระโดดเลย
นะพี่กระโดดนะตามมาเรื่อยๆนะบิ๊กอย่าช้านะ อ่ะมาถึงตรงนี้ก่อนเป็นแนวนอนก่อนมาอันนี้เดี๋ยวพี่จะกระโดดนะ พี่เตรียมนะ กระโดด อ่ะกระโดดเลยกระโดด
กระโดดปุ๊บ
กระโดดดิ เฮ้ยไม่กระโดดอีก โอเคอุ้ยมันกระแทกขอบ กระแทกขอบแล้วพังเลยนะกระจก มาตรงนี้โอ้โห อันนี้มันรวมไอ้น้ำยากเลยเนี่ยบิ๊ก
โอ้โห
มันจะมีจังหวะเราต้องขึ้นไปอยู่บนนี้ก่อนห้ามกระโดดเราต้องขึ้นไปอยู่บนนี้ให้ได้เรียบร้อยก่อนแล้วรอตรงกลางบิ๊กรอตรงกลาง
โอเค
กระโดด
ปุ๊บ
อุ้ยเกือบตกน้ำเดี๋ยวดีๆนะก็คอยเลี้ยงพื้นที่กระโดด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  โอเคอุ้ยพื้นที่ตรงนี้น้อยมาก ลองตกนะกระโดดเลยกระโดดกระโดดตามมา ฮะแล้วรอจังหวะกระโดดข้ามกระโดดเลยครับกระโดดแขนแม่งยืดได้
โอเค
<laughs> โอ้ยไอเนี้ยไอไม้เริ่มต้นเลยเนี่ยเดี๋ยวรอยมันฟาดมาก่อนไปอร่อยทีนึงแล้วไปนะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
ไป
โอ้ยเกือบ โอเคตรงนี้เฮ้ยอันนี้มันเหมือนเดิมเลยดีกว่าคุณแม่เหมือนเดิมเลยไอทางขึ้นตรงนี้
ใช่
ขึ้นนะขึ้นมา
ขึ้นขึ้นเลย
อันนี้เหมือนเดิมเลยเอ้ย zipline โอ้โหแต่ zipline มันงอตรงกลางว่ะ ป่าพี่ขึ้นมานะ มองเห็นไปไหนไปไหนนะ เปลี่ยนมุมนะพี่เปลี่ยนมุม
มองไม่เห็น zipline อ่ะ
พี่เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมกล้องดิ
โอเค
เฮ้ยโดนผลักโดนผลักเฮ้ยอย่าขยับอย่าขยับกระจกมันขยับเฮ้ย กระจกมันขยับกระจกมันขยับ เฮ้ยมันไหลมันไหลมันไหล zipline มันไหลวิ ระวังน้ำมันไหล
โอเค ค่อยๆกระดึ๊บไปอยู่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าขาสั่นขาสั่น โอเคตรงนี้มันมีจุดหักนะมีจุดหักนะบิ๊กใกล้แล้วนะจุดหักเห็นป่ะ
โอเค
โอ้ก็เอ้ยตัวมันสั่นซ้ายสั่นขวา โอเคพี่เดินไปแล้วนะผ่านจุดหักยัง
ผ่านแล้วผ่านแล้วเอ้ยเอ้ยสั่นซ้ายสั่นขวา
ใช่ใช่มันเออล่วงอะ
อ้า
<laughs> ล่วงโอ้โห แม่งสั่นดิกดิกดิกเลยอย่างยาก พี่เห็นไกลๆนู่นปะพวกนูบเต็มหมดเลยว่าน่าจะเดินไปมา
เออ
ตรงนี้เราต้องผ่านให้ได้บิ๊กดีแล้วที่เอากระจกใส่มามันจะมองเห็นได้กระจกไม่บัง อีกอย่างนึง
ใช่
มาพี่ไปงี้นะพี่เดินพี่บิ๊กเดินไปเลยพี่ไม่รอนะ
เดินเลยเดินเลย
เดินเดินดึบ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  มองเห็นเท้าพี่มองเท้าตัวเองอยู่ ข้างหน้าอยู่ก่อนนะข้างหน้าต้องกลับด้านข้างหน้าต้องใช้ตาหลังมองโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันสั่นทำไมกระจกมันสั่นวะ
มันสั่นเลยมันสั่นจริง
กระจกมันหมุนกระจกมันหมุน เอ้ยใช้ตาหลังมอง ไม่ได้อ่ะเฮ้ยจะล่วงแล้ว เฮ้ยจะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว พี่จะกระโดดนะกระโดดแล้วนะ บิ๊กเดินตรงได้ไหม
เดินตรงได้เดินตรงได้
กระโดดนะกระโดดกระโดด กระโดด
กระโดดเออ
โอ้ยผ่านโอ้โหอย่างยากมันสั่นอ่ะเหมือนกระจกมันทำให้เราเหวี่ยงไปมาโอเค มาละรอข้างหน้า checkpoint หรอหรือไงรอให้มันหมุนเราหมุน โดดไปเนี่ย
ข้างหน้าเหมือนจะเป็น checkpoint
เฮ้ย เฮ้ยไปเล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 ย
โอเคไปเลย
เลยไปเลยค่อยๆค่อยๆอย่าโดนกระแทกนะอย่าโดนกระแทก ไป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  อะไรอะ reinforce อ๋อเดี๋ยว one time use เรามีของใช้แม่บิ๊กตอนนี้พี่มี bomb อะ bomb ทำอะไรได้
ไม่รู้อ่ะบอมน่าจะระเบิดคนอื่นมั้ง
ระเบิดตัวเองไหมเนี่ยพี่ไม่กล้าใช้อะลองไหม
ลองดูดิ
<laughs>
ลองปาดิ
เออโอเค บอมมันเอาไว้ระเบิดคนอื่นเพื่ออะไรวะเนี่ย
เอ้ย แกล้งคนอื่นแน่เลย
วิ่งหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อยเราต้องผ่านไอ้พวกนี้ไปให้ได้จะวิ่งยังไงดีให้ผ่านวะ กระโดดปะทางขวา ทางขวาแล้วขวา
ต้องลองมองดูว่ามันวิ่งไปทางไหนบ้าง
มันเดินมั่วหรือเปล่าเนี่ย พี่เห็นทางขวานี่ปะมันปีนขึ้นไปทางนี้ได้ไอ้ก้อนหินก้อนดินอ่ะเฮ้ยทางขวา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 ลูก
โอเค
นี่ทางนี้นี่เฮ้ย เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาหลบชิดขวาไหมชิดขวาชิดขวามันมีใครวิ่งทางนี้ปะ เฮ้ยเฮ้ย
มี กระโดดขึ้นหินเลย
กระโดดขึ้นหินกระโดดขึ้นหิน ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยผ่านนี้เลยโอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้า
โอเค เฮ้ย อะไร
โอ้โหอย่างยากผ่านยังไงเนี่ย
โอ้โหมันดูยากมากเลยอะ
บิ๊กพูดแล้ว พี่พูดเหมือนบิ๊กรู้อะทำไงวะนะ คือยังไงพี่จะดูแล้วพี่จะจำยังไงดูแล้วจำได้แล้วแบบเหมือนพระเอกอนิเมะป่ะแบบภาพมันเข้าไปในหัวแล้วก็ ซ้ายขวาซ้ายขวาโยกหลบป่ะ
มันปีนขึ้นกำแพงได้ไหมอะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาโยกหลบอะนะ โคตรอนาถ
เฮ้พี่บุ๊กมาตรงข้างๆนี้แล้วรอกระโดด
รอ กระโดด
โดดเลย
รอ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  โอ้ยตกน้ำ
เอ้า
เอ้ามันตกได้ไงอะ
มันเลื่อนดิมันค่อยๆเลื่อนไป โลกไปไหนอะ
มันดึงพี่ไปได้ปะเฮ้ยพี่เดินไปได้ลอง
ลองบิ๊กดึงดิ
เฮ้ยลองเดินเอ้ยพี่เดินได้ดิ
เอ้ย เดินได้เดินได้พุกขึ้นได้ปะ
เดินขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ <laughs> ลองไปดิอย่าตกอย่าตกนะลองเดินไปดิเฮ้ยอย่างนี้ก็โกงเปล่า
โอเค
โกงป่ะเนี่ยพี่ผ่านไปเลยพี่ผ่านไปเลยอ่ะ
เฮ้ยมันโดนดึงลงอ่ะมันกระโดดยากอ่ะ
อ๋อโอเค ตัวพี่มันมุดดินไปแล้ว
โอ้โอ้เดินเดินขึ้นไม่ได้
<laughs> มันมุดดินไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยกระโดดโอ้โหยิ่งกระโดดยิ่งโดนดึง
เรียบร้อยจริงด้วยมันมีการดึงบิ๊กที่บอกว่าบิ๊กเดินแล้วหยุดเดินแล้วหยุดมันดึงขาพี่บิ๊กใช่ปะ
เออ ใช่ มีเป็น first person ละ
พี่ไปก่อน โอเค first person ลองดูนะ เฮ้ย มองไม่เห็นพี่เดิน
มองไม่เห็นอ่ะแป๊บนึง
<laughs>
มันชนกันละเฮ้ย
เออแขนพี่มันน้ำแขนพี่
เฮ้ยเฮ้ยลื่นลื่นลื่น เฮ้ยลื่น
สไลด์สไลด์ดิ ล่วงละ
มันล่วงมาแล้วอ่ะ
ไม่ได้บิ๊กมั่ว first person มันมองไม่เห็น
โอ้โห
ฮ่ามั่วจัด โอเคครับงั้นวันนี้ผมน่าจะไว้เท่านี้นะสำหรับเกม Roblox ในแมปDon't Shatter นะครับแบบนี้ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยสามารถไปกดที่รายละเอียดคลิปได้เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ คราวหน้าถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อเนี่ยคอมเมนต์กันมานะผมน่าจะปวดหัวมากเลยตอนนี้เดี๋ยวกลับไปพักก่อนแล้วตอนนี้เราก็มีรายการใหม่ของช่องนะครับตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวจะไลฟ์สดเนาะไงรอติดตามก็ได้นะครับว่าผมจะไลฟ์วันไหนเนาะติดตามในชุมชนเรานะเดี๋ยวจะมีอัปเดตต่างๆมาให้โอเคงั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนฝากกดไลค์ Subscribe กันเยอะๆนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ